สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูนี่ครับ ไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้เป็นโตเลยครับ สับเป็นตอนเป็นตอนเลยนะครับ บ่ได้เฮ็ดเองด้วยครับ ซื้อมาแต่ตลาดครับ จักไก่บ้านหรือไก่หยังก็บ่รู้ครับ ฮู้แต่ว่าไก่ใต้น้ำ <laughs> มา มาครับ ผักกะอันเก่าแล้วครับผม ใส่ตู้เย็นไว้ แจ่วกะนี่แหละครับ แจ่วบ้านเฮานะครับ แจ่วออกจะขมๆ หน่อยจักหน่อยเด้อครับผม แซ่บๆ คือเก่าแล้วครับ ข้าวกะมาครับพี่น้อง 10 บาทมัน โอ้ย ฝาติดตีจมูก 10 บาทครับมื้อนี้ บ่เอาหลายครับ จัดเลย ยังบ่ได้ซิมเลยนะครับ สิเหนียวหรือสิหยาบ มีเครื่องในนำครับพี่น้อง ตายเลย กึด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  แซ่บๆ นำกันครับ บ่มีน้ำให้จ้ำเลย มีอยู่ครับ เอาเจาะหนึ่ง <laughs> สมุนไพรครับ ตะไคร้เพียบเลย ผักกาดหื้นครับ แจ่วขมดีขนาดนั้น <laughs> กระดูกครับ แซ่บคือเก่าครับ <laughs> ผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า กระดูก จ้ำแจ่วขม <laughs> กระดูก <laughs> ดูกไก่ครับ ปั้นข้าวใหญ่บ่ไหวครับ กลืนยาก <laughs> ผมกินแต่ปั้นน้อยๆ ครับ จักแม่นหยังมาอันนี้ครับ เมื่อวานซอยหั่นปลาหมึก เกือบโต๊ะล้ม โต๊ะคว่ำ <laughs> มันเป็นโต๊ะสองขา ฮ้อนเอาพี่น้อง มีแต่กระดูกอ่ะ ตัวนี้เนื้อ หาเลือกกินก็ได้ครับ ดูปลา ปลาข้างหลัง อิ่มแล้วพี่น้อง บ่หมดดอก กินกับข้าวกินบ่ได้หลาย ฮ้อนเอา <laughs> อากาศฮ้อนเอาฮะ เอาฝนตกแน่ครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังหลายหรอกครับ ไก่ใต้น้ำครับ อิ่มแล้วครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ